ประดับวงได้ แล้วปลูกไว้ลายให้ตัวแหลกปลูกไว้ย่อยแท้กับกำลังกินตัวสดสดจากสวน
ครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดเกาะสามัคคี นะครับ เป็นวันออกพรรษา
ผู้ใดแถวบ่ดีก็บอก
ก็ อยู่ที่ซุ้มขนมถังทองนะครับ
อ่า ก็บอกเจ้าภาพเป็นอย่างก้อนก็ได้เออ
ออกโรงทานพ่อนิดแม่อุไรประเสริฐกุลนะครับ
จะไล่กินตัวพร้อมกับด้านขึ้นชุดทอง
ได้มาร่วมออกโรงทานที่วัดเกาะสามัคคี อันนี้คือ
อ่ากินกำลังบ่เยี่ยมแล้วก็ไป
ป้ายขนมของพ่อนิดแม่อุไรนะครับ
ต้มหัวปลาข้าวปลาบึกปลาลุ้นปลาหลดของคุณแม่น้องนกโอคุณน้ำสาวน้องนกบริบูรณ์
เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกัน ตอนนี้ แม่ค้านะครับกำลังตักแป้งนะครับ ตักแป้งผสมแป้งอยู่
อะไรก็ให้ว่าแม่สั่นแล้วให้ว่าน้ำเปล่า
นะครับ ก็ตักแป้งแล้วก็ตักน้ำตาลนะครับน้ำตาลเป็นน้ำตาล
น้องนกบริบูรณ์ อ่าลุงเกิดตุ้งตุ้งโยสั่นเนี่ยมีลูกประมาณสองคนนี่ละ
ปี๊บที่ ละลายน้ำแล้วนะครับ
ครับถูกกินได้ต้มหัวปลา
ตอนนี้กำลังผสมอยู่ แล้วก็
หลายสารพัดพาสั่นแล้วเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาด
ใส่เบ เบกกิ้งโซดานะครับ กำลังใส่เบกกิ้งโซดาอยู่
อ่ามุกเรียนเรื่องหัวปลาลกว่าสั่น
ตอนนี้ก็เตรียม
มันติดเตียงมันติดตายหลายตัวโทษ
หม้อต่อไปแล้วก็ใส่กลิ่นนะครับ
แล้วหัวปลาข้าวปลาบึกปลาคอ
ใส่กลิ่นลงไป ตอนนี้ก็แม่ค้า
อ่าปลาเข็งปลาลุ้นปลากระเดกปลากระเดกที่จะได้เลือก
ได้ใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะตีแป้งนะครับกำลังจะตีแป้ง
อ่า กินต้มปลาได้รุ่นแล้ว
อันนี้คือขั้นตอนการทำขนม
อาจจะไปกินดานล้านของขนม
ถังทองของเรานะครับ
ขนมแห้ง
ในขั้นตอนของการผสมแป้ง
นม อ่าของร้านก็จุดเพื่อคิดการเนี่ยเป็นชุดในไฟฟ้าได้
อ่าตอนนี้ก็คือ แม่ค้ากำลังตีแป้งอยู่นะครับกำลังตีแป้งตอนนี้
ครับ อ่าถ้ากินนมขนมแห้งบ้านของพ่อประเทศแม่สมพุทธไฟฟ้าบ่พอบ่อิ่มไปกิน
พอเราใส่ผสม พอเราใส่ส่วนผสม ครบถูกต้องแป้งมันก็ตีฟูขึ้นมานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวของพี่น้องบ้านทองพญาได้อยู่ด้านหน้ากุฏิ
เพราะว่าเราต้องตีแป้งรอไว้เรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอตีแป้งเสร็จ
อ่าอยู่ด้านหน้ากุฏิเด้อ
เราก็จะไปหยอดลงเตา
ทาง
อันนี้คือ
ของคุณแม่อ่า
แป้งขนมถังทองที่
พรทิพย์สุสุวรรณก็กับคุณญาติพี่น้องทองพญา
ใส่ มะพร้าวแล้วนะครับ
และเปิดร้านด้วยนะ
ของเราใส่มะพร้าวอย่างเดียวเลยเป็นมะพร้าวอ่อน
นี่ ทุกอย่างคือ
นะครับ
อ่าทุกอย่างดีเด้อ
หลังจากนั้นก็จะทำการแคะขนมเป็น
ถ้าบ่ยุ่งก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เตาขนาดห้านิ้วนะครับสี่เตาตอนนี้แม่ค้ากำลังแคะขนมอยู่
หรือกินก๋วยเตี๋ยวยุ่งแล้วอยากไปกินขนม
นะครับ แคะขนมออกมาแล้วนะครับ
ฟักทอง
นี่คือขนมที่แคะออกเรียบร้อยแล้ว
กับขนมฟักทองเนี่ยจะเกิดจากเตา
นะครับ จะสวยงามมากนะครับดูดูขนมนะครับ
เจ้าของของใดเจ้าลงมาหาลง
สวย
ลูกของหัวตา
เราแค่ไม่ทันเลยเพราะว่ามีผู้ที่สนใจ
ลงของลูกลาย ตัดจากไทย
อยาก จะ
ได้ขนมฟักทอง
ทานขนมถังทองนะครับ เป็นขนมถังทองแบบมินินะครับสวยงามมาก
ผสมเนย อ่าเลืออื่นอีกครับ
ตอนนี้ก็กำลังเช็ดเตา
อ่าก๋วยเตี๋ยวของพ่อลุงเชียงแม่
ครับเช็ดเตาอยู่นะครับ พอเช็ดเตาเสร็จเราก็จะทำการหยอดแป้งที่เราตีไว้เมื่อสักครู่
ทางเมืองเชียงตุง ครับอยู่กลางร้านของคุณพ่อพุทธละ
นะครับนี่ดูดูการหยอดนะครับดูการวนของแม่ค้าคล่องแคล่วมากเลยเพราะว่า
อ่าก๋วยเตี๋ยวสลายร้านนั่นน่ะ อ่ายังกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปกิน
ออกโรงทานบ่อยนะครับ
ขนมหวาน
เจ้านี้รับออกโรงทานนะครับ
ขนมกับน้ำหวานของต่อต้นการเกษตรได้
ทุกจังหวัด ติดต่อได้นะครับเราไปออกโรงทานที่เพชรบูรณ์มาแล้วมาแล้วนะครับ
หรือร้านคนไทยบริโภค
วัดผาซ่อนแก้วสองปีซ้อนนะครับเจ้าภาพจอง
ของต้นการเกษตรขายสินค้าการเกษตรทุกอย่าง
เป็นประจำทุกปีนะครับ อันนี้คือคนที่ทำขนมของเราในวันนี้นะครับ
ต้นสามปีสามเดือนก็ได้นะครับ
อันนี้คือป้ายโรงทานของเรา
ไปติดต่อได้
นะครับ ใครที่สนใจ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไปรับกินแกงไตปลาจากปากใต้ที่ต้องปากใต้ก็มา
อยาก จะ ออกโรงทานขนมถังทองก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ
เป็นร้านนายอนุรักษ์
เดี๋ยวเราจะขึ้น เบอร์ไว้
สถานไทยและมาปักลำยา
ใต้คลิปให้นะครับ วันนี้ก็
เป็นเกิดครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปกินแกงไตปลา